ตัวกับตอสได้ไหม
เออ
ไหวไหม
ได้เอามาดิ
มา ผมเอง
เอามา
ถ้าเกิดเอางี้ขอคุยกันก่อน
ครับพี่
3 win 3 win ใครถึง3ก่อนเอางี้เลยแล้วเรื่องผมว่าฮานะชนะถือว่าเรื่องเงินคือตอสถือว่าจบกันไปโอเคไหม
ครับ
แต่ถ้าตอสชนะพี่จะคืนเงินตรงนั้นให้โอเคไหม
ระหว่างกูไปตกปลาครับแต่กูวิ่งขออันไหนเยอะกันมันก็เป็นงานชนิดหนึ่ง แต่ใช้คำศัพท์เฉยๆงานลงมือทำกับงานขอทานน่ะมันไม่เหมือนกันนะเว้ย กูจะบอกคนดูไว้ อย่างงานที่กูกำลังจะทำเนี่ยเป็นงานขอทานชั้นดี เพราะมึงอาจจะไม่รู้หรอกมันสแวักแกกันยังไง ก็ถูกใจด้วยอย่าเป็นตองแปดเลย ไม่ชอบเลขนี้ เป็นเลขกู
ละมึงรู้ไหมทำไมพี่กูถึงไม่จนไม่ต้อฟาร์มไก่มีตัง เพราะพี่กูเป็นราชาขอทานเมืองวอตไงละ
ราชาขอทานพ่อมึงไงลุยกะหรี่ราชาขอทานแม่มึงอะใครพี่มึงไอ้เหี้ยลุยกะหรี่ มึงลู่ดีเนาะ บอกว่าพี่กูเป็นราชาขอทานพ่อมึงอะ ปัด โดเนทแรงเกินไปเปล่าไอ้เหี้ย
ถ้าพี่กูเกิดหมาตัวไหนก็ไม่ไหว
แค่นั้นแหละไอ้นี่รู้ดี รู้จริงด้วยไอ้โดเนทเนี่ย หมาตัวไหนไม่ไหวคือยังไงอะ เอาตังค์แกล้งหญิงด้วยวะ
ไปอ่ะก็ขาดไปตรงที่
สวัสดีครับพี่ชา
ไ
ย
เออป๊าป๊าหนูมีเรื่องจะบอก
อ้เฮียมาแล้วสวัสดีตอสน้องชาย
ไอ้หนูอ้าว
ป๊าป๊าหนูมีเรื่องจะบอก ป๊าป๊า
เอาว่า
ให้เงิน
หนู
ไงฮะนะว่าไงลูก
มาแป๊บนึงไอ้
ป๊าป๊าหนูมีเรื่องจะบอก
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับพี่เฉินครับผม
ว่าไงลูก เอาว่าไงตอสเอาคุยกันก่อนเลย
ฮานะว่าแป๊บนึงนะ
ครับว่าไงคะ
ไม่ขอคุยกับลูกพี่แป๊บนึงได้ไหมครับพี่
ไม่เอาครับอยากคุยตรงนี้
เอาเลยเอาเลยเอาคุยกันไม่ว่ากัน
ว้าย
โอ้ย ผมจะโดนกระทืบ วู้ เงินแม่งเอาไปหมดทุกบาทน่ะ ผมโดนทืบ
อะไรนะ บอกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวผมพูดตอนไหน
ตีชนะดูไว้ใช่ไหม
ยังไม่ได้พูดเลยด้วยซ้ำ
ก็คุณลุงศิลาก็เป็นพยานให้อ่ะ
ผมยังไม่ได้พูดกับคุณเลย
ตติพูดว่าตีชนะดูไว้
ไม่พูดหรอก ครับคุณเสร็จแล้วครับพี่ชาย
ครับน้องชายรู้เรื่องครับ
เป็นเงินพี่เฉินลืมอยู่ว่า หาเงินให้พี่เฉินก่อน
ทำไมอ่ะ
ก็ถามคุณลุงศิลาดิคุณลุงศิลาก็อยู่ในเหตุการณ์
เลยผมถ้าเขาใส่ร้ายผมครับลูกพี่อะ
ก็คุณลุงศิลาเขาไม่โกหกอยู่แล้ว
อะไรครับลูกพี่มาถ่ายเงินผมบอกว่า เนี่ย ผมไปก็คือผมเล่าก่อน
จากคำพูดอวดดีที่เขาอำนวยวันนี้
ยังไงตอส
คือผมอะ
กลายเป็นหมาเมืองวอต
ไปโดนตำรวจจับแล้วทีเนี้ยไปเจอคนนี้เขา
พูดความจริงนะ
จริงไหมแล้วคุณขับรถสีเหลืองอีรถอีป๊อปอะ
อ่ะ อ่ะใช่ครับใช่
พี่จะเรียกชื่อโบ๊ทดังๆหน่อยจะทำเสียงโดเนท
ผมไปกดผิดผมไปกด R แล้วมันวิ่งไปเตะเขาอยู่ข้างๆผมก็เลยขอโทษครับ
อ๋อ ครับแล้วไงต่อ
เขาบอกไม่ให้หนูไม่ให้อภัยหนูไม่ให้อภัยจะเอาตังค์อ่ะผมก็ให้
ไงกูกะแล้ว ไงต่อ
ไม่ค่ะไม่คุณเล่าให้จบดิคุณตอตี้คุณ
อันนี้พูดเดี๋ยวมีเขาโคความเป็นจริง
อ่ะ อันนี้จริงๆอ่ะคนจริงไหมอ่ะคุณจะเอาตังค์
เพราะว่าลูกพี่อย่างนี้เลยใช่ลูกพี่อย่างนี้เลยลูกพี่อย่างนี้เลย
ไม่อะถ้างั้นเรียกคุณลุงศิลาเลยงั้นรอพรุ่งนี้คุณลุงศิลามาแล้วจะได้รู้
อ่ะ และทีเนี้ย
ไม่ได้นะศิลาไม่
เลยว่าใคร
เรื่องใหญ่
ว่าง
โกหกเอาเปล่า
กันแล้ว
ทำงานอยู่อย่าไปกวนอย่าไปกวน
จะได้รู้เลยว่าใครโกหกเอาเปล่าตอติ
มาว่ะเอา
กล้าหรือเปล่า
ผมเอา
ไปอย่าเพิ่งกวนนะเคลียร์เรื่องไอ้นี่อยู่เรื่องแก๊งกาเซียสอยู่อย่าเพิ่งไปตอนนี้โดนด่านะโดนด่าหนักนะบอกก่อน
มา ใช่ และทีนี้เขาก็เอาน้าศิลามากับมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ครับแล้วไงต่อ
เราจะเล่าให้ฟังนะไม่คุณ
แล้ว
พี่เต้าสวัสดีครับพี่เฉินสวัสดี
เงียบเลย
เอาหานะเอาสวัสดีครับ
ครับ
นี่ไงสาย
สายฟ้าเอาให้ตอนพูดก่อน
เขาอะขโมยรถจะรถหนูไปอะไอ
เราค่อยคุยกันสายฟ้า ยินอยู่
ไม่หานะให้ตอนให้เขาเล่าก่อนให้ตอนเขาเล่าก่อน
รถอีป๊อปอะแล้วเขาก็ แล้วลูกเขาที่ชื่อไวเปอร์อะก็ไม่ยอมจับด้วย
เร็วเร็วเงียบก่อนสิเงียบก่อนสิ ให้ตอนเขาเล่าก่อนสิเอาไหนตอนว่าไป
เอาสิถ้าป้าเข้าข้างมันหนูก็จะไม่ช่วยอะไรป้าอีกถ้าป้ามาให้
อ่ะ
ไม่ได้เข้าข้างแต่หมายถึงว่าให้ตอนเล่าก่อนแล้วหนูก็ค่อยเล่าต่อไงลูกเข้าใจไหม
หนูช่วยหนูก็จะไม่ช่วยอะไรป้าอีก ป้านะป้านึกถึงอนาคตให้ดีๆอะไรที่ป้าต้องมาให้หนูช่วยนะป้านึกถึงมันให้ดีๆแค่นั้นเอง
อ้าวอ้าว
หนูไปขึ้นเรือกับไฮโซแล้วตกเรือซะลูกไป
<laughs>
ทำไมอ่ะ
ป้าจะได้เงิน30 ล้านลูกไปไปตกเรือซะไป หาไฮโซสักคนแล้วไปตกเรือเขาซะไปลูกไป
อ่ะ เอางี้ครับฟังก่อนครับพี่เฉินคือ
อ่าฮะ
ผมก็เล่าถึงตอนที่ผมไปเตะเขาแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าเขาไม่ยอมเขาจะเอาแต่เงิน
ว่าไป
อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ตำรวจไวเปอร์อ่ะถึงเป็นลูกผมก็จริงเขาบอกว่าคุณพ่อต้องไปขอโทษคุณผู้หญิงนะครับอ่ะผมก็มาขอโทษคุณผู้หญิงถูกไหมเขารับคำขอโทษเป็นเงินคุณเป็นคนพูด
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยเขาก็โทรหาน้าศิลามาครับผมก็ไม่รู้ว่าน้าศิลาเป็นเอ้ยน้าศิลาเป็นปู่เขาเป็นอะไรเขาอะครับ
อ่า อ่าฮะ
แล้วเขาเรียกคุณปู่คุณปู่แล้วทีเนี้ยเขาก็มาทั้งสองคนครับน้าศิลาขับรถมาเองเลยหน้าสอนอ
ครับผม
แล้วทีเนี้ยพอเคลียร์กันไม่จบปุ๊บ เขาก็ยังไม่บอกอะครับ ว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
อ่า
ครับ ผมก็ไม่รู้ครับ
อะไรต่อ
แล้วเนี้ยพอไปสภาเขาก็บอกว่า
ไม่
เขาก็เลยบอกผมว่า ถ้าไม่อยากให้บอกคุณพ่อพ่อเฉินนะ
หนูไม่ได้พูดฟังนะคุณตอติคุณแม่งพูดมั่ว
ให้ผม พูดแล้วถ้าถ่ายทาง คุณถ่ายตังผมด้วย
น้าศิลาฟังน้าศิลาเป็นคนบอกว่ารู้ไหมว่าเนี่ยลูกไอ้เฉิน
อ่ะ
คุณลุงศิลาเป็นคนพูดใช่ไหมเราไม่ได้เป็นคนพูดเลยว่าเราลูกเฉินเราไม่ได้เป็นคนพูดถูกไหม
ครับ
แต่คุณน้าศิลาเป็นคน
ไปเคลียร์กันให้เสร็จก่อนไปอ่ะ
น้าศิลาเป็นคนบอกถูกไหม
ครับ
คุณจะมาบอกได้ไง
เอาแล้วแล้วอิทนาวไอ
ก็นั่น
ว่าเราเป็นคน
ชิปมึงเปิดบีดเลย
แหละก็เป็นลูกสุดท้ายก็เป็นลูกกระเฉินไหม
บอก
ไอ
อ่ะ
แต่เราก็ไม่ได้เป็นคนอ้างนี่ว่าเราเป็นลูกไอ้เฉินน่ะคุณจะพูดแบบนี้
ชิปมึงเปิดบีดเลย ไอชิปมึงเปิดบีดเลย
อ่ะแล้วคุณบอกว่าเบอร์เราอ่ะเบอร์777แล้วทีเนี้ยผมก็โทร
ไม่ได้นี่ ก็เบอร์ 777ไง
อ่ะ
ชิปมึงบอกดีโน่เรียกมากดบีดด่วนเลย
หมันไส้แล้ว เป็นอะไรนักหนา
อ่ะแล้วต่อยผมไหมอ่ะดูพี่สารสอนลูกหน่อยพี่ดูดิดูดิ
ต่อยเขาเอาไม่เกี่ยวนะไอตอนที่ไม่เกี่ยวนะ ไม่อันนี้มันไม่สมควรแล้วอันนี้ไม่สมควรแล้ว
ใจเย็นพี่
จริงครับพี่
ฮะนะทำไมต่อยเขาทำไมไปต่อยเขาทำไม
ก็เขาเล่าไม่จริงอ่ะ
อ่ะถ้าเราไม่จริงอะ
อ่ะไม่ป้าถามหน่อยแล้วถ้าเขาควักมีดแทงหนูอะทำไง
ก็แทงหนีก็แค่นั้นเองป้าก็ไม่
ฮะ
ผมไม่แทงผู้หญิงหรอกครับผมจะแทงเฉพาะต่อเมื่อได้แทงอย่างอื่น
เกี่ยวไงก็แทงดิ
โอ้โหเฮียเวลาชัดเจนจริง
แทงอะไรพี่
ฮะแทงคอ
ๆ
โอเค
นี่หนูจะเล่าให้หนูฟังหนูเล่าของหนูบ้างหนูขับรถไปสอนอใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
แล้วทีนี้หนูเจอเขาเพิ่งออกคุกมา
อ่ะ
อ่าฮะ
หนูก็เลยเขาก็มาถามเขาเดินมาว่าสวัสดีครับคุณผู้หญิง ชื่ออะไรเหรอครับ
ไม่มีปืน มีแต่ปืนฉีดน้ำ
หนูเลยบอกว่า หนูไม่ได้บอกว่าหนูชื่อฮานะหนูบอกหนูชื่ออย่างอื่นแล้วเขาถามว่าลูกใครเหรอครับเนี่ยหนูเลยบอกว่า ลูกใครสักคนในดูไว้เนี่ยแหละ หนูจำไม่ได้แต่หนูไม่ได้บอกว่าหนูลูกเฉินแล้วทีนี้หนูก็เลยแกเขาก็เลยแกล้งหนูหนูก็เลยขับรถหนีไปแล้วเขาก็มาเตะมอไซค์หนูหนูก็เลยโวยวายบอกคุณตำรวจคะจับเขาหน่อยเขาเตะหนูเขาทำร้ายร่างกายหนู
ไม่
แล้วทีนี้
อ่ะพูดก่อน
เงียบแล้วทีนี้เขาก็ขับมอไซค์หนูอะขับหนีไปลูกเขาว่ายังไล่เขาอยู่เลยแล้วทีนี้หนูก็เลยเรียกคุณลุงศิลามาบอกว่าคุณลุงต๊อตตี้อะขโมยรถหนูไปคุณลุงก็เลยมาแล้วคุณลุงก็ยืนขำคุณลุงบอกว่า
ไป
รู้ไหมเนี่ยว่าลูกอาเฉินเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่านี่เป็นลูกอาเฉินอะผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ ก่อนหน้านี้เขาขิงหนูว่าเขาเพิ่งไปตีชนะดูไว้มา
ไว้ยังไม่พูดเลยไว้ไม่มีครับ ใครจะไปตี แต่พอตัวผมยังลำบากอยู่เลย
เรากูเรื่องหรือไงล่ะ
ตอนไหนผมไปพูดตอนไหน
แล้วเรากูเรื่องหรือไง
โอ้ไปหาพูดมั่วเนาะ
แล้วเราจะ
แล้วทีเนี้ยมาตามผม
น้อง
แล้วทีเนี้ย
เอา
แล้วทีนี้ก็คือพอไปไอ้ตรงนั้นนะครับพอไปตรงโดมครับเขามาพูดกับผมข้างๆอย่างเงี้ยแล้วเปิดโหมดซิปด้วย ถ้าไม่อยากให้บอกพ่อเอาเงินมามีเท่าไหร่เอาให้หมดผมว่าผมมีอยู่กี่หมื่นไม่รู้นี่แหละ เอาไปผมหมดตัว
คุณฟังนะแล้วทีนี้
แล้วทำไมคุณทำอย่างนี้น่ะ
แล้วทีนี้
เอาแล้ว
คุณบอกคุณจะไม่บอกคุณพ่อคุณ แล้วผมให้ตังค์แล้วท่านแสดง
แล้วทีเนี้ยคุณอ่ะก็ไปต่อยกับตำรวจต่อยตำรวจพลาดไปต่อยตำรวจทีนึงแล้วนะก็ยืนขำแล้วนะก็พูดว่า ฮานะไอ้ต๊อตตี้มันมีหนี้เยอะยกหนี้ให้มันเถอะหนูเลยบอกว่าโอเคได้คุณลุงแล้วหนูก็ยืนขำกับคุณลุงอยู่แล้วทีนี้คุณลุง
ไม่เว้นวันไม่เว้นนาที
คุณลุงก็ไป คุณลุงก็บอกให้ไปที่สภาหนูก็ไปสภาหนูก็ไปสภาแล้วหนูก็ไปเจอเขาแล้วเขาก็พูดเลยของเขาก็ไม่รู้เขาก็
เอาเลยเอานั่งบังแล้วเอา
แล้วสรุปคุณถ่ายเงินผมไหมล่ะ
เขาก็บอกว่าเขามีอยู่ 6,000 นะหนูเลยบอกว่าโอเคหนูขอ 6,000 นั้น
แล้วผม ถ้าผมก็หมด แล้วคุณบอกคุณจะไม่อยากบอกพ่อคุณ นี่
ไม่ได้บอกเรายังไม่ได้บอกอะไรป้าเลย
โอ้โห
แต่เมื่อกี้คุณมายี่ยวนกวนประสาทเนี่ยมันก็เลยพักผังไปบอก
งั้นผมขอเงินคืนไหนๆก็บอกแล้วอะ
ไม่ให้เพราะใช้หมดไปแล้ว
โอ้คุณพ่อรับผิดชอบแทนคุณลูกป่ะครับเนี่ย
ดีเว้ยดี
เคลียร์กันเองเลยเรื่องเนี้ยเถียงกันเองเอาจัดการกันเองเลยพี่ไม่ยุ่งแล้วให้คุยกันเองเลยเอา
เลข972ครับคุณผู้หญิง
ไม่ให้
โอ้
เนี่ยฮะนะแล้วเราไปดื้อเขาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาแทงเราขึ้นมาทำไงป้าไม่ช่วยนะเอา
ก็ไม่ได้ให้ป๋าช่วยซะหน่อยนี่ถ้าหนูจะให้ป๋าช่วยหนูก็บอกไปแล้วดิว่าหนูลูกเฉิน
พ่อเขาไปช่วยพี่ พ่อเขาไปช่วย
ถ้าพ่อไม่ช่วยกูลงเอง
สายฟ้ามีข้าวมีน้ำให้กูกิน
โดนเปิดนะครับผมแค่ควักเฉยๆแต่ผมไม่ได้ทำอะไรอ้าวโดนเปิดนะ
แล้วต่อยเขาแล้วแม่เขาแทงหนูหรือยังเนี่ย
อ้าวก็เขาควักอ่ะแล้ว
ควักแต่เอ้า
หรือยังเนี่ย
อ้าวแล้วฟังแล้วถามหน่อยถ้าคนอื่นมาควักอาวุธต่อหน้าป้าป้าไม่แทงหรอป้าก็แทง
ป้าก็นั่งอยู่นี่ไงลูก
เนี่ย แค่นั้นเนี่ย
แทงเขาเดี๋ยวไปนั่งอยู่นี่เลยลูกเห็นไหม
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวถ้ามีคนอื่นมาควักอาวุธต่อหน้าป้าป้าก็แทงเหมือนกันป้าไม่ต้องมาพูดอย่างนี้หรอก
ครับ
หนูต่อยตัวตัวกับตอสได้ไหม
เออ
ได้
มา ผมเอง
ถ้าเกิดเอางี้ขอคุยกันก่อน
ครับพี่
สาม win สาม win ใครถึงสามก่อนเอางี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าฮานะชนะ ถือว่าเรื่องเงินคือตอสถือว่าจบจบกันไปโอเคไหม
ครับ
แต่ถ้าตอสชนะพี่จะคืนเงินตรงนั้นให้โอเคไหม
ครับพี่
พี่ตอนพี่ต่อยผู้หญิงเลยอะพี่ต่อยผู้หญิง
ต่อยหมดแน่ผู้หญิงเก่งเก่งกับผู้หญิงด้วยเก่งกับผู้ชายกูกลัวตาย
ขอยาพันหน่อย882
มีเดิมพันไหมครับ
ผมเชียร์นะพี่ชายผมเชียร์พี่นะพี่ชาย
ขอดู
พี่ชายผมเชียร์พี่นะพี่
เก่งกับผู้หญิงด้วย
ถ้าพี่แพ้พี่หญิงพี่ผูกคอตายด้วยนะถ้าพี่แพ้
ซ่อมแม่งอย่างนักเลยแหละไอ้เหี้ยเรื่องต่อยผู้หญิงเก่งกับคนแก่นะกูชอบ
กุบอกแล้วมันเล่นโรเรือนไม่ไถตังแก่แกล้งผลหินด้วยกดหนึ่ง
กูซ่อมผู้หญิงเลยแหละ
ขอดูเลยเอ้ยอย่าเพิ่งดิเอ้ยใส่กล่องกันไหมเนี่ยอุ้ยเหี้ย
ไม่ใส่ครับไม่ใส่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พี่ตะเรียกชื่อโบ๊ทดังๆหน่อยจะทำเสียงโดเนทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครั้งที่สองแล้ว
ก็แต่งไม่ได้
ดีนะไม่ได้เดิมพันกับเขา
โอ้โห
ไอ้ตอนที่ใช่ปะเนี่ย
ผมว่าเละแล้วพี่ดูจากทรงแล้วอายด้วยผมอายอ่ะ
โอ้โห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 โดนเซราบูนไล่
โดนนำประมาณ10 หมัดอะพี่10 หมัด
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตอนอะไรของพี่เนี่ย
มันก่อแต่งไม่ได้อะพี่มันแกะก่อแต่งไม่ได้ครับพี่
พี่ต้นต่อยกูเห็นเก่งจังเลยอะไรของมึงวะ
ได้รอบนี้ผมเอาจริงครับครับพี่ได้
ไอ้ลูกกูมาพูดกับมึงเหรอว่ามึงแพ้เขาอะ
ได้
พี่ตอนถ้าเป็นความผมเป็นพี่ผมเอาปี๊บคุมหัวแล้วอ่ะอายอ่ะ
มึงมาพูดกับมึงได้เหรอว่ามึงแพ้เขาอะไอ้ตอน
พี่
ผมเอาจริงครับพี่ มา เปิดก่อนกูได้เปรียบ
ไม่บักนะลองต่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ตัวบังดิ
เออตัวบักหรือเปล่าเนี่ย
หนูบักเหรอ
ว่าแล้วว่าแล้วไม่เป๋เลย
ก็หนูไม่รู้นี่
ว่าแล้วพี่ตอนไม่น่าแพ้พี่
เออก็ว่าอยู่
โล่ง
ว่าอยู่เออ
ใจไม่ได้
ผมสาวไปเป็นร้อยหมัดยังว่าอยู่
จริงๆเมื่อกี้ผมเห็นหมัดพี่นำนะ
แต่รู้พี่เอาเงินเอาเงินน้องเอาเงินผมไปหมดตัวเลย
พี่คืนให้น้องโอเคไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่ถ้าเป็นพี่ให้ผมไม่อยากได้จากพี่ผมอยาก
นี้ตอสถือว่าเป็นเดิมพันกับลูกพี่ไปโอเค
โอเคครับพี่ได้ครับ
ใจกันจะไม่ต้องแบบว่ามีเรื่องนี้กันอีกโอเคไหม
ครับพี่เขาบอกว่าเขาจะไม่บอกคุณพ่อผมก็เลยเออโอเคเลย
ไม่พี่ก็เพิ่งรู้ตอนเองมาเนี่ยแหละเขาเพิ่งเล่าให้พี่ฟังตอนเองมาเนี่ยแหละ
ครับ
รู้เมื่อกี้เลยเขาเล่าไอ้ตอนเองมาเนี่ยแหละ
ขอเบ่งกล้ามแป๊บ
พี่เฉินครับว่าจะถามเรื่อง
เออ
ครับสายฟ้าว่าไป
นี่น้องอย่าเพิ่งถามเรื่องกูสาว่าเขาลืมแล้วติดเงินเขาอยู่น่ะ
ไม่กูไม่ลืมแต่
อ๋อครับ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 พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อ่ะสายฟ้าพูดเลย
ไอแบบตีแล้วอะครับพี่ ABC เลยอะครับตอนกี่บาทครับที่ตอน
ตีแล้ว A B C ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
โอ้โหตอนนี้คือพี่อยากให้ไปตีเองว่ะพี่รู้สึกว่าพี่ดวงเค็มว่ะช่วงเนี้ยพี่ตีแล้วพี่ตีแตกบ่อยว่ะผิดปกติแต่คนอื่นอะตีติดนะแต่พี่ตีแตกว่ะ
แล้วตอนนี้พี่ขายอยู่เท่าไหร่อะครับ
ละ1.5 ล้านครับแต่ว่าถ้าเกิดซื้อ A B C พี่ก็ลดให้เหมือนเดิมไง
เอาจริงหน่อยถือว่ากูขอ
มีราคาลดให้อยู่แล้วเดี๋ยวพี่ส่งในข้อความไหมสายฟ้าทักข้อความพี่มาหน่อย
ได้ครับพี่ได้ครับเพราะเห็นมีคนบอกว่าราคา
มึงเอาจริงหน่อยถือว่ากูขอ
ไม่เท่าเดิมดิไม่ได้ขึ้นอะไรเลยเท่าเดิม
ได้ครับ
เท่าเดิมเลยครับเท่าเดิมเลยเท่าที่คุยกันไว้เลย
น้อง น้องผมมีเงินบวกรถนะครับได้ไหมครับพี่หรือว่าจะเป็นเงินสด
รถไม่เอาเอาเงินสดดีกว่าไม่เอารถดิน้องเดี๋ยวพี่จะตีกับNTRแล้วเดี๋ยวดูแล้วกูได้ใช้เงินแน่
อ๋อตีกับNTRด้วยครับพี่
มีปัญหากันไง เรื่องตอนที่ว่าเขามาขโมยรถพวกพี่แต่มันหลายเรื่องแล้วมันเว้นกันไว้หลายเรื่องแล้วมันในเรื่องนี้มันเลยมาปะทุอะมันโดนดอกเดียวกันเลยอะ
ทำไมแก๊งผมบวกกับใครก็แพ้ตลอดเลยมันเป็นเพราะอะไรอ่ะพี่
เพราะโง่ไงพี่เพราะโง่ไง
ออส
ครับพี่
จะบอกให้นะเว้ยตอนนี้ที่มึงสู้เขาไม่ได้อะเพราะว่ามึงไม่รู้สภาพเว้ยว่าตัวเองอะไม่พร้อม แล้วมึงฝืนมึงเข้าใจไหม
ถูก
พี่เลยงงเองว่าทำไมในตอนเนี้ยเองรู้ศักยภาพแก๊งเองอยู่แล้วว่าเฮ้ยแก๊งเองแม่งเฮียมันมาเพื่อจะเอาอะกระหายอะมึงเข้าใจปะ
ครับพี่
ฉะนั้นทำไมตอนเนี้ยมึงไม่ยอมกำหมัดทนไปสักหน่อยวะ
เนี่ยทน
ค่อยเอามาทีเดียววะ
เรื่องอ่ะผมไม่ได้ก่อแต่มันมาเองชอบมาหาผม
มึงก่อ
ลองไม่ได้ก่อ
มึงก่อมึงเชื่อกูสิมึงก่อ
ตัวครับแป๊บนึงครับพี่ฮัลโหลครับ
ป้าอยู่ไหนครับ
อยู่ตู้
มึงโทรฟ้องพี่หนุ่มกันเชียงเลยเนี่ย
ไม่ครับผมบอกน้องผมแล้วผมบอกน้องก่อนผมจะออกแก๊งอ่ะตีนที่พี่ก่อฝากน้องสารต่อด้วย
นั่นไงไม่ได้ก่อก็เฮียแล้วมึงก่อทุกเรื่องอะน้องแต่บ้าน้อง
ไม่แค่บางคนอ่ะผมเดินไปอ่ะมันผมบอกฮัลโหลครับมีใครพอมีเงิน 3,000 มันก็บอกมึงพูดใหม่ดิเสียงคุ้นๆอย่างเงี้ยจะเหมือนจะเอาผมแล้วอ่ะผมยังงงอยู่เลย
อ๋อมึงต้องอย่าลืมว่าพอเวลาตกกลางคืนปุ๊บว่ามึงก็กลายเป็นอีกร่างหนึ่งมึงก็เดินไปถามมันว่าเฮ้ยมึงตดไหนสัตว์ ไปทำน้องกูบ้างอ่ะมันก็ต้องมีบ้างถูกไหม
จริงจริงจริงพี่จริง
เขาก็อยู่ของเขาดีๆมึงก็เดินไปออกตัวว่าใครทำน้องกู
ครับ
ถูกไหมจากมันไม่มีเรื่องมันก็จะมีเรื่องตรงนี้แหละตอส
ครับ
นี่คนมันสู้คนทุกคนนะเว้ยไอ้ตอส
ครับพี่
และยิ่งปัญหาคือพี่ไม่ได้ว่าอะไรแต่คือเองอะเพิ่งมาถ้าเองมาอยู่นานแล้วอะพี่ก็เองสู้ได้แต่เองเพิ่งมาของเองตามก็เยอะ
เลยต้องรีบทำมาครับพี่
ใช่แล้วกลายว่าเองไปเสี่ยงเงี้ยเองก็โดนเขาผ่านของไปเรื่อยถูกปะล่ะยิ่งช้าเขาอีกแต่ก็ได้ใช้เวลาเดือนหนึ่งใช้เวลาครึ่งเดือนกลายเป็นเนี่ยมันก็ไปกันใหญ่แล้วทีนี้อาวุธหายกันอีกไม่ใช่เหรอได้ข่าวอ่ะ
ไม่มีหายครับไม่มีหายครับ
ไม่
แค่ปากกระหล่ำครับปากหลำโนครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยปากฉลามตะโนคอยก็ไป2 ล้านกว่าแล้วนะ
ครับมันก็เยอะอยู่
วันนี้ไอไวเปอร์ปลูกอาเฉินไป120,000หวังสี่สุดท้ายผัวสำรอง
ล่ำเลยไหมล่ะเรา
กาดดีแล้วเอาดิเดี๋ยว
พี่เคยไปขอยืมตังค์แล้วเขาจะกดพี่ไม่ใช่หรอ
ใช่
เอาแล้วมึงเฮ้ยตอดไอ้อ้วนตัวเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบแล้วมึงเล่นแม่งเลย
ได้ถ้าพี่สั่งผมเองไอ้สายฟ้ารถมา
ถ้ามัน
เอาจริงเหรอ
ไม่เกี่ยวนะ
ได้
ไม่
เอาเลย
ไม่ใช่ครับพี่ ไม่เอาเขาตีตำรวจเขายังขนาดพวกแก๊งเขา
ไอ้แม่งเลย
ผมว่าลูกพี่น่าจะเข้านานอยู่นะครับ850ตลอดเลย
วัวได้นานอ่ะมึง